สวัสดีครับวันนี้นะครับสำหรับ Tom cherrynursinghome นะครับก็จะพามาดูนะครับน้องๆในการปฏิบัติงานในการเข้าฐานการอบรมในวันนี้นะครับ เป็นฐานเลี้ยงเด็กนะครับ ก็จะมี อาจารย์เชอรี่และอาจารย์วันนะครับ
นอนนะคะอันนี้เป็นทักษะแล้วต่อไปก็จะเป็นเรื่องพัฒนาการคุณแม่เขาจะเน้นมากทุกวันนี้พัฒนาการตั้งแต่แรกเกิดถึงหนึ่งขวบนี่สำคัญเลยนะ เด็กแรกเกิดหนึ่งเดือนสองเดือนพัฒนาการมีของแล้วที่จะเสริมพัฒนาการตัวนี้
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ น้องๆตั้งใจจะฟังการอบรมจากการวิชาสอนของอาจารย์มากๆเลย
สามสี่เดือน
นะครับ เราก็มีคลิปวิดีโอดีๆ อย่างนี้นะครับ สำหรับในการสอน
ณตอนนี้เดี๋ยว แม่วันนะคะแม่วันก็จะให้อาจารย์จงแล้วก็อาจารย์เชอรี่เป็นคนฝึกสอนตั้งแต่น้องรอคลอดน้องรอคลอดที่ออกจากโรงพยาบาลพื้นฐานทำยังไงเดี๋ยวเราจะเริ่มมือทำ เริ่มมือให้อาจารย์จงกับอาจารย์เชอรี่สอนน้องเลยว่า เริ่มตั้งแต่น้องคลอดออกจากโรงพยาบาลเนี่ยสมมติน้องอุ้มน้องมาแล้วห่อตัวตั้งแต่จากโรงพยาบาลให้ดูก่อน แล้วใครคนไหนอยากเป็นอุ้มเด็กออกมาเลยคนละตัวนะคะอาจารย์เชอรี่กับอาจารย์จงอ่ะอุ้มคนละตัวเริ่มตั้งแต่ห่อตัวแล้วการรับน้องห่อตัวจากโรงพยาบาล มาแล้วอ่ะห่อตัวให้เป็นก่อนค่ะลูกจ๋า
อ่าห่อตัวให้
อ่าห่อตัวนิดนึงอ่ะอาจารย์จงห่อตัว
เอออันนี้ห่อตัว
แล้วก็เริ่มห่อตัวปุ๊บแล้วไปรับน้องจากโรงพยาบาลมาแล้วเป็นยังไงอ่ะขอลองได้ลูกอ่ะ
นี่นี่นี่
อ่ะนะคะ เอาลูกทำยังไงห่อตัวยังไงคะ พับเป็นสามเหลี่ยมห่อตัว ครูจงจะทำให้ดูก่อนนะคะลูกอ่ะเดี๋ยวอ่ะ นี่นะอ่ะ อ่ะขยับโลงกลับไปโน่นให้คุณเจนี่ได้มองอ่าหนูหนูเข้ามานิดนึงนี่นะคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะการเป็นการห่อตัวแบบปิดหัวนะคะ
เราจะห่อตัวแบบปิดหัวตอนอุ้มน้องออกจากโรงพยาบาลไปรับคุณแม่นะคะจากโรงพยาบาลค่ะลูกขึ้นมานิดนึง
นี่จากโรงพยาบาลก็เจ้า
นะคะ อย่างนี้ แล้วดูตรงนี้มองค่ะลูกนี่จับอย่างนี้ มองด้วยมือนะคะจับแบบนี้จับแบบนี้ พับเข้ามานะคะ นี่แล้วก็ พับเข้าไปนี่เอาแขนน้องออกก่อนข้างนี้ถ้าเป็นนะอันนี้เราเราไม่รู้ว่าทางทางโรงพยาบาลเขาจับมายังไงนี่จับเอาแค่นี้เห็นไหม อันนี้มันผ้าผืนเล็กเรารู้แล้วเราห่อตัวแบบนี้แล้ว
ลองก่อน
อ่า
ไม่ได้แบบเที่ยว
อันนี้คือเสร็จแล้วอย่างเงี้ยลูกอ่า
ที่พิมพ์
ดูก่อนนะคะห่อตัวจากโรงพยาบาลง่ายๆนี่คือเบสิกพื้นฐานสำหรับพี่เลี้ยงเด็ก ใครที่อยากเป็นพี่เลี้ยงเด็กดูไว้นะ จากเงินเดือนหมื่นแปดจะเป็นสามหมื่นก็ดูตรงนี้เลยลูก ความละเอียด ละเอียดอ่อน ความสะอาดต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ไหวพริบทักษะ
ข้างหนึ่งเข้า ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาหัวขึ้นก่อน
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับ สำหรับฐานเด็ก
เอามานี่
การดูแล
เอาหัวขึ้นก่อนสิลูก
การทำงานของ
เอาหัวขึ้นก่อน
อาจารย์ในสมาคมของเราในวันนี้ ตั้งใจที่จะสอนเด็กๆทุกๆคนให้เป็นงาน
มานี่ มอง มอง มอง
เห็นไหมครับ ฝากด้วยนะครับใครที่กดติดตาม Tom cherry Nursing Home อย่าลืมนะครับ
มองนะคะทักษะเล็กๆน้อยๆ มอง นะคะมองทักษะเล็กๆน้อยๆหนูมองเลย
ติดตามดูกันเลย เราจะมีคลิปวิดีโออย่างนี้ลงให้ดูตลอดเลย
จึ๊บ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  จึ๊บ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 จับ ปุ๊บ
อ่ะแล้วก็ปิดปิด
นะคะ
มัน
ปุ๊บค่ะเอียงค่ะ
นี่ก็ปิด
อ่าเอาใครอยากลองลอง
เอียงค่ะพับ พับ จริงๆแล้วมันถ้าเป็นเด็กไอเนี้ยจะพับง่าย ปึ๊บ ปึ๊บ นี่คือเด็กเสร็จ
เราห่อตัวเด็กก่อน
ลองเลยค่ะ
แม่วันอีกทีนึงไม่เห็น
อีกรอบนึง ไม่เห็นใช่ไหม โอเค ดูเป็นนี่นะคะลูกช้าช้า slow นะ slow
อืม
slow นะคะ slow นะคะ
แบบนี้ง่าย
จะพับตรงนี้สามเหลี่ยม หรือจะพับออกข้างนอกก็ได้ แต่อันเนี้ยเป็นฐานที่
ถ้าพับออกข้างนอกมันจะปิดตา
คือของดั้งเดิม แต่สมัยนี้อาจจะเป็นสุกหัวเข้าไปแล้วง่าย ๆ แต่มันก็ไม่ได้แตกต่าง ปึ๊บ ดูนะคะปึ๊บ เห็นไหมคะ
สเต็ป
นี่ค่ะ ล็อกไว้ค่ะ
สองสเต็ปแล้ว
ปึ๊บค่ะ
สาม
ห่อน้องเข้ามาค่ะลูก
ซ้ายแล้วก็ขวา
อ่า แขนพับ เอียงตัวน้องนิดนึง พับเข้าไปด้านใน พับเข้ามา อ่า มัมมี่น้อยนะคะ
แต่จริงๆแล้วมันไม่นอนนิ่งมันไม่นอนอย่างนี้
แล้วก็จะพับมาข้างหน้าก็ได้ จะพับไปข้างหลังก็ได้ นี่คือมัมมี่เห็นไหมไปไหนไม่ได้แล้วล็อกไว้อยู่กับพี่ อันนี้คือตั้งแต่แรกคลอดนะลูก ตั้งแต่น้องคลอดจากท้องขึ้นมา
มันยาก
รับน้องก็จะเป็นในลักษณะ
และนี่คือการปฏิบัติงานของเด็กๆ นักเรียนอบรมทุกๆคน
basic พื้นฐานง่ายๆ ป้อนนมลูก
ใครที่ติดตามช่อง Cherry Nursing Home เราจะมีคลิปวิดีโอดีๆ
เอาปากมาตรงไหนนะ
อย่างนี้ให้ลงดูอีกนะครับ
อาบน้ำก่อน
อย่าลืมนะครับ
อ่ะ
ขอบคุณครับ
เอามาแล้ว